สวัสดีทักทายทางไลฟ์นะคะ มาแล้วค่ะดีเจแนนนะคะ แล้วก็ EFM Fandom ของเรานะคะ ตามสัญญาเดี๋ยวเราจะได้คุยกับสาวๆ ทั้งเจ็ดคนเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าความมหัศจรรย์ของจอเราจะแบ่งจอกันยังไงนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเจ็ดสาววง โฟร์อีฟ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ อีกสามคนขาดอีกสามคนไม่รับดีเจแนนนะคะไม่ได้อยู่ โฟร์อีฟ
เห็นไหมคะ
อืม
สักครู่นะคะ
เห็นหนูไหมคะเห็นพวกหนูไหมคะ
ตอนนี้เห็น เอ่อแฮนนาเห็นไมค์เห็นอาอาย แล้วก็ ใครนะ เห็นตาออม แต่โจลินฝ้ายกับพันเนี่ย ยังเป็นจอดำอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้น
อ้า
เป็นใครเรียกปรับทัศนคติหรือเปล่า
ว เห็นไหมคะ มาหรือยัง
ดำอยู่เลยค่ะ
อ้า
ดำมืดอยู่เลยไม่เป็นไรระหว่างเรารอสามสาวเดี๋ยวเรามาคุยกับทั้งสี่สาวที่อยู่ตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ
ว
เอ่อวันนี้เนี่ยเรากลับมาพร้อมกับเอ่ออัลบั้มพิเศษนั่นก็คือ Trick or Treat นั่นเอง ที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้มันยังไงอะคะสาวๆขอตัวแทนสักหนึ่งคนละกันในการบอกเล่าแบบคอนเซปต์อัลบั้มก่อน น้องไมค์ก็ได้ที่นายเลือกโอเค
ค่ะ ก็ ค่ะก็สำหรับอัลบั้มนี้มันก็เป็นเอ่อ special อัลบั้มค่ะ ก็คือ Trick or Treat ซึ่งคอนเซปต์เนี่ยก็เหมือนจะด้วยความที่เรา comeback มาในช่วงเดือนตุลาคม มันก็จะแบบมีเทศกาลฮาโลวีนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบ เออไหนๆมันก็แบบมีเทศกาลนี้แล้วก็เลยแบบจัดเป็น comeback special อัลบั้มที่แบบเล่นกับคำว่า Trick or Treat แบบฮาโลวีนไปด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบในอัลบั้มมันก็จะมีสี่เพลงด้วยกัน
อืม
แล้วก็มีเพลง title สองเพลงค่ะ ก็คือ Booty Bomb แล้วก็ Trick or Treat ใช่ ซึ่ง Booty Bomb ก็จะมีความแบบเออ crush มีความสไตล์แบบว่าเออเป็นผู้หญิงมั่นใจตามสไตล์ โฟร์อีฟ หน่อยค่อนข้างจะชัด แล้วก็ส่วน Trick or Treat เนี่ยเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักก็เอามาฟังให้ทุกคนแบบได้รู้สึกว่ามีหลาย ๆ สไตล์ให้ฟังกันค่ะ ส่วนอีกสองเพลงก็คือภาพหลอนกับ Nobody's Perfect ค่ะสำหรับอัลบั้มนี้
อืมแต่ว่าสำหรับเอ่อ Booty Bomb เนี่ยก็คือปล่อย เอ็ม วี ตัวเต็มไปเรียบร้อยแล้ว แค่สามวันเท่านั้นนะคะ
ใช่
ตอนนี้ ทะยานสู่ล้านหกแล้ว แล้วก็ติด YouTube Trending ด้วย เราได้ไปดู feedback ใน YouTube บ้างไหมคะไม่ได้ไปอ่านไหมลูก
อืม ดูค่ะ ดูค่ะ ก็เข้าไปดูทั้งทางคอมเมนต์ YouTube เอง แล้วก็ทาง Twitter คือทุกทุกทุกช่องทางเลยค่ะ ก็ไปไปส่องส่องบ้าง แล้วก็ดีใจที่แบบว่า
อ่า
ดีใจที่ยอดวิวขึ้นไวขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ชอบเพลงของพวกเรา พวกเราดีใจมากเลย
อืม Booty Bomb นี่พูดถึง ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง แบบไม่ต้องซ้ำแบบใครอะไรอย่างเงี้ยความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยที่นายเข้าใจถูกไหม
น่าจะถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเออ เอ็ม วี เพลงเนี้ยคือ เราว่า first impression ก็คือแบบความท่าเต้นความอะไรต่างๆน้องๆทัวร์กันเยอะมากแล้วก็
<laughs>
สุดฤทธิ์สุดเดชกันทุกคนจริงๆมีใครเมื่อยหลังบ้างคะ พี่พี่เห็นแล้วเมื่อยหลังน้องๆแต่ละคนอย่าลืมเปิดไมค์ให้พี่แนนนะเวลาพี่แนนถามเรียกใครแล้วจะได้แบบว่าเออตอบจะได้ได้ยินกันชัดเจนนะคะอย่าลืมเปิดไมค์
เมื่อยทั้งตัว
ค่ะ
พี่แนนด้วยนะ เราซ้อมกันนานไหมคะกับท่าเต้นเพลงนี้ อ่าถาม
โอ้ก็
ถามเอ่อฮันน่าความฮันน่า
ใช้เวลาสักพักอยู่เหมือนกันค่ะไม่นานแล้วก็ไม่ เร็วเกินไป ใช่ค่ะแต่ว่า
อะไร
เขาเรียกไงนะเราเข้มข้นในการซ้อมค่ะ ได้ยินไหมคะ
อ่ะได้ยินแล้วเข้มข้นในการซ้อมเลยไหมลูก
และเราเข้มข้นในการซ้อมค่ะ แล้วก็ส่วนระยะเวลาในการซ้อมก็ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไปค่ะ ประมาณนั้นแบบว่ามันกำลังกำลังโอเคประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนี่ประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือน
สองสาม
อืม
อืม
อ่ะถามอาไอก็ได้อาไอซ้อมกี่ประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือนกี่ปีคะ
เออ ก็น่าจะเกือบเดือนเดือนหนึ่งได้อะค่ะ <chuckles>
มันเป็นท่าที่พวกเราเหมือนเต้นได้เชี่ยวชาญกันอยู่แล้วหรือว่ามีท่อนไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ยากจังหรือมีตรงไหนที่รู้สึกว่า challenge ไหมคะสำหรับสำหรับเพลงนี้
เออถ้าสำหรับหนูตัวหนูเองก็ challenge ตรงที่มีท่า twerk เยอะค่ะ <chuckles> เพราะว่าแบบแบบพี่
หนูกลับไปแล้วหนูปวดหลังไหมหลังถ่าย เอ็ม วี
ปวดค่ะหนูปวดขาหนูปวดตูดปวดไปหมดเลยค่ะ <chuckles>
<laughs>
เออบรรยากาศการถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างคะ ไปถ่ายที่ไหนเอ่ย
อ่าเราไปถ่ายที่เหมืองหินค่ะเป็นโรงโม่หิน ค่ะแล้วก็
เออ
บรรยากาศก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนอะนะคะคือเราถ่ายในใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงหน้าฝนแล้วเราก็ต้องต่อสู้กับทั้งฝนคือเราต้องภาวนาอย่าให้ฝนตกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ด้วยความที่ที่นั่นมันเป็นแบบเป็นดินเป็นโคลนอะไรอย่างเงี้ยพอโดนน้ำฝนมันก็จะเละบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบรองเท้าเละกันทั้งวงเลยค่ะรองเท้าเละกันหมดเลย ใช
ใช่
หร่ออ๋อ
<laughs>
แต่ว่าเนี่ยพี่แนนดู เอ็ม วี อยู่ก็จะมีแค่ประมาณ มีอุ้ยแต่ว่าก็หลายคนเลยนะที่ได้ขึ้นไปเล่นกับรถเขาเรียกว่าอะไรรถแทรกเตอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเสี่ยวไหมตอนขึ้นไปยืนข้างบน
นี่วันนี้เราอยู่
ต้องถาม
มากค่ะ
ต้อง ต้องถามโจลินแหละน่าจะขึ้นไปยืนสูงสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขึ้นไปอยู่บนหลังคาค่ะ ก็ตอนแรกที่ขึ้นไปก็คือขาสั่นมากเลยค่ะ
เออ
ขาสั่นมากจนพี่เขาแบบเอ้ยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ลงมาไหมอะไรเงี้ยก็ <coughs> ก็อยากให้แฟนๆได้เห็นภาพที่เวอร์วังอลังการก็เลยอยู่ให้ได้อะค่ะ
เออ
ก็เป็นภาพอยากให้ทุกคน
หลายคน มีกระแสบอกว่าเออ เอ็ม วี เพลงเนี้ยมันทำให้ วงการ T-Pop เมืองไทยรู้สึกว่ามันมีตำนานบทใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้างกับคำกล่าวนี้
รู้สึกไงบ้าง
โอ้โห เหมือนพูดเรื่องนี้
อ่ะก็ โหเอาเอาตรงๆเลยรู้สึกเป็นเกียรติค่ะ เพราะมันแบบว่ามีคนแบบมาชื่นชมผลงานตัวนี้เราเยอะมาก มีคนเราติดตามเยอะมาก แล้วก็ผลตอบรับคือดีมากเลยค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าพวกเราแบบมีแรงผลักดันมากกว่าเดิมอีก อ่า เหมือนแบบว่าเราพร้อมที่จะแบบคือจริงๆอ่ะเราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว แต่พอแบบกระแสตอบรับดีแล้วทุกคนก็เหมือนสนับสนุนเราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะ สู้ต่อไปแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้รับผลงาน ไม่ใช่ได้รับผลงาน เพื่อที่จะผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปค่ะ
เออสำหรับใครที่สมมุติว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนาะเขาจะมีเราเป็นไอดอลอย่างเงี้ยในการกล้าแสดงออกในการมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง แต่มันก็จะมีอีกอีก อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่พี่แนนว่าก็ยังไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเองอยากให้แบบในนามของ ตัวแทนแห่งจันทรา <laughs> ของความมั่นใจช่วย encourage น้องๆหน่อยช่วยบอกน้องๆหน่อยว่าเราจะทำยังไงเราจะถึงสามารถเป็นความมั่นใจเป็นความ เก่งความงดงามแบบพี่พี่โฟอีฟได้ฮันน่าไม่ได้เปิดไมค์นะคะ อ่ะฮันน่าตอบบ้างฮันน่ายังไม่ได้พูดเลย
<coughs> ก็สำหรับหนูหนูคิดว่าแบบ คือ โฟร์อีฟ ในนี้มันก็มีหลายคนที่แบบว่าเริ่มจากการเป็นเด็กขี้อายมาก่อน ไม่กล้าที่จะออกจากกรอบตัวเอง
ใคร ใครเล่าสิ
ก็หลายคนอะเช่นหนูหนูหนูเคยเป็นคนที่แบบขี้อายไม่กล้าทำไม่กล้าทำมาก่อนแต่ด้วยความที่ว่าหนูเคยโดนที่แบบว่าคำพูดที่แบบว่าทำไม่ได้หรอก
ใครที่อาย
แบบเราทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เราก็เลยรู้สึกว่าต้องแบบพิสูจน์ตัวเองคือมันเป็นสำหรับตัวหนูนะหนูรู้สึกมันเป็นการช่วงแรกอะเราคิดว่าเราต้องเอาให้ได้มันคือการแก้แค้นเราต้องทำให้เขาเห็น
อืม อืม
แต่พอเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเออมันเพื่อตัวเราอะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราออกจากกรอบตัวเอง จากนั้นมาก็ทำตามความที่ตัวเองชอบมาตลอดเลย ใช่ค่ะก็เลยแบบ
ค่ะ โอเค
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้กับตัวเอง
เออในฐานะคนที่เคยเป็นคนขี้อายมาก่อนเหมือนกันเนาะ เพลงนี้ เหมือนว่าเออได้โปรดิวเซอร์ต้นๆของไทยมาช่วยทำเบื้องหลังแล้วก็ได้แบบมาช่วยเขียนเนื้อด้วยมีใครอะไรมาร่วมงานเบื้องหลังบ้างคะ น้องไมค์
ก็งานเบื้องหลังนะคะ โปรดิวเซอร์หลักๆจะเป็นพี่กอล์ฟ Fucking Hero ค่ะ ส่วนเอ่อคนที่ arrange เพลงจะเป็นพี่เบนลาสกด beat จะเป็นพี่โน่แล้วก็พี่เบนค่ะ แล้วก็คนเขียนเนื้อจะเป็นพี่ป้านวงลาสค่ะ แล้วก็มิลลีค่ะ ถ้าในเพลง Booty Bomb นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ มิลลีนี่วัยเท่าๆพวกเราเลยไหม
ใช่ค่ะ
หรอการทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่หลากหลายเงี้ยมันมันมีความงงไหมหรือมันมีความยากง่ายยังไงเพราะว่าสมมติโปรดิวเซอร์คนเดียวเขาก็จะบอกได้ว่าเอ้ยเราควรจะแก้ตรงนี้ไปใน direction นี้นี้นี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือหลายคนมันอาจจะแบบหลายความคิดนะหรือว่ายังไงคะการทำงานกับโปรดิวเซอร์หลายคนแบบนี้ อ่ะถามถามตาออมบ้าง
อืมค่ะ ก็รู้สึกว่าพอเราได้ทำงานกับพี่ๆโปรดิวเซอร์หลายๆท่านอะเราจะเห็นเหมือนเห็นแต่ละสไตล์ของแต่ละคนนะคะการแบบการเขาเรียกอะไรการแนะนำพวกเราหรือว่าเวลาเราไปเจอเขาการทำงานเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าข้อดีคือการที่เราได้เจอคนหลายๆหลายๆประเภทหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราแบบเหมือนได้ฝึกการทำงานได้เจอคนไปเรื่อยๆเพราะว่าอาชีพเรามันก็เป็นอาชีพที่แบบต้องเจอคนเยอะอยู่แล้วอะค่ะ ใช่แล้วการทำงานเหมือนการลิงก์กับเขาอย่างเงี้ยมันก็สำคัญเงี้ยแบบอ่ะอย่างพี่กอฟพี่กอฟก็จะเป็นแบบคุณพ่อแบบพาน้องชูใจมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างพี่พี่เบนพี่เบนพี่ป้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อืม เออ
feel แบบพี่ชายพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะอ๋อก็มีหลาย feel เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตาออมหนูหนาวหรือว่าหนูยังไงคะหรือว่าหนูหนูอยู่ในโรงโม่หินครั้งหนึ่งหนูก็เลยต้องเป็นขนาดนี้
<chuckles> อ๋อหนูหนูอยู่ข้างนอกค่ะหนูก็เลยใส่แมสค่ะ <chuckles>
ใส่แมสแล้วพี่เข้าใจแต่ไอ้
ใช่
พูดของหนู
เป็นเป็นเป็นสไตล์ค่ะเป็นสไตล์ของตา
นี่นี่เคยนะ
หนูหนู
ออม
หนูหนูหนูเป็นอย่างนี้แหละค่ะ <chuckles>
อ๋อมีคนแซวว่าตาออมใส่ชุด
เป็นสไตล์ของ
พี พี อี หรือเปล่าเราจะไป swap ใครหรือเปล่าเอออีกสามเพลงคะจะเป็นเอ่อแนวไหนยังไงบ้างให้ให้เอ่อให้อาอายพูดบ้างอะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่าก็อีกสามเพลงก็คือเพลง Trick or Treat นะคะ เพลง Trick or Treat นี่คือจะมาแบบธีมตามธีมฮาโลวีนแล้วก็เป็นชื่อเดียวกับอัลบั้มของเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น title ที่สองของเราค่ะ ก็คือมีพี่เบนพี่ปั้นมาช่วยทำเหมือนเดิม ส่วนเพลงภาพหลอนก็คือก็ <laughs> จะเป็นเกี่ยวกับเป็นเพลงประมาณว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่มันยังตาตึงอยู่ในหัวใจของเราไม่สามารถลบเลือนไปได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเพลงเศร้าเพลงอกหักหน่อย
อืม
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเรา โฟร์อีฟ มีเพลงเศร้าแล้วก็อกหักขนาดนี้ <laughs> ส่วนเพลงสุดท้ายเพลง
อืม
Nobody's Perfect จะเป็นเพลงแนวให้กำลังใจค่ะ แนวเพลงจะแบบ positive หน่อย
ค่ะ เอ่อ พูดถึงอีกเพลงหนึ่งที่พี่แนนรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะคะ นอกจาก Booty Bomb แล้วพี่แนนชอบเพลงภาพหลอนมากๆเลยอ่ะ รู้สึกว่าฟังครั้งแรกแล้วมันแบบ มันมีกลิ่นอายของความเป็นโดโจ แล้วก็พี่แอนไปอ่านคอมเมนต์นะ ทุกคนบอกว่านี่ให้มาดูเลยคือตัวอย่างของความเป็น vocal ทั้งวง ร้องยากไหมคะ ถามถามฝ้ายถามพันช์บ้าง
ร้องยากไหมเหรอคะ ก็
ก็ระดับหนึ่ง
ใช่ว่าแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็จะมีพี่ๆค่ะ
เออ
คืออันนี้เพลงนี้เขาทำจัดน่ะหนึ่งสองสามซึ่งเพลงนี้ก็คือพี่ๆทีม
ถ้า
Freshman นะคะพี่แจ๊คพี่กรมเขาเป็นคนทำเพลงนี้ แล้วก็พี่กรมก็จะเป็นคนดูเอ่อส่วนของการร้องเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราไม่ได้ตรงไหนเขาก็จะแบบว่าช่วยไกด์เราให้แบบว่ามันร้องง่ายขึ้น
ใช่
ใช้ช่องเสียงนี้ดูนะ หรือว่า
อืม
ปรับอย่างนี้ดูนะ มันก็เลยทำให้แบบว่างานมันดู smooth มากขึ้นเงี้ยค่ะ มันเลยดูง่ายกว่าเดิม
อืม
ใช่ฮะ
ฉัน ฉันรู้สึกว่า
อืมอืม
เออส่วนที่ยากของอันนี้ด้วยก็คือว่าเรื่องของอารมณ์ค่ะเพราะว่าเออเพลงนี้ mood อารมณ์ของมันคือเศร้าเนาะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเข้าใจทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงแล้วก็อินกับเนื้อเพลงเพื่อที่จะถ่ายทอดไปสู่คนฟังได้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ฮะ
ก็เป็นเออเป็นเพลงช้าเศร้าที่แบบพี่แนนว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนเลยนะคะ น้องไม้น้องไม้ฝากอัลบั้มนี้หน่อยสิ ฝากอัลบั้มเอ่อ
ค่ะสำหรับอัลบั้มนี้
Trick or Treat อีกหน่อย อืม
ค่ะก็สำหรับการ comeback ในครั้งนี้นะคะ special อัลบั้มของพวกเรา โฟร์ อีฟ นะคะ วันนี้ก็สามารถสั่งจองอัลบั้ม Trick or Treat ได้แล้วนะคะ ทางช่อง Event Pop นะคะ ซึ่งก็พวกเราตั้งใจทำงานมากๆค่ะ พี่ทีมพี่ทีมงานทุกคนทุกฝ่ายก็เตรียมการสำหรับการ comeback ครั้งนี้แบบทุกคนเต็มที่มากๆ หวังว่าแฟนคลับของพวกเราเนี่ยจะซื้ออัลบั้มแล้วก็ support พวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะฟังเพลงพวกเราเยอะๆนะคะ
เย
ขอให้ชอบเพลงของเรานะคะ
่โอเค แล้วก็วันนี้พี่แนนไม่รู้ว่ามันจะสามารถ มันจะสามารถประสานกันได้ขนาดไหนเนาะด้วยความด้วยความแบบอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแต่ว่าสาวๆก็คือเตรียมร้องสดมาด้วยวันนี้สาวๆจะร้องเพลง Booty Bomb เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยได้เหรอได้ใช่ไหมแล้วเต้นด้วยไหม
ได้ค่ะ
ฮะ
เต้นน่าจะไม่
เต้นน่าจะไม่ได้น่าจะร้องได้ค่ะพี่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เต้นให้เองไปห้าสี่สามสอง
เออเลิศเออ
ไปเลยลูก
เออ
อ้าวห้าสี่ สามสองไป
number one
ลองพร้อมกันเลยเหรอคะ
อย่ามาบูดี้บองบอง
<laughs> มันเสียงมันจะไม่ดีจ้ะ
ห้าสี่
พร้อมกันค่ะ
บูดี้บอ
สามสอง
เยี่ยมมา Booty
เยี่ยมมาบูดี้
สี่
Bomb
บอบอ
สาม Booty bomb bomb I'ma shake it bomb bomb when you bring it back back
บอบอ บอ บอ
Bring it back back
back yeah my booty bomb bomb like a bubble gum gum
อ่า อ่าอ่า
itty bitty but you better rush it bomb bomb.
อ่าอ่า yeah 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 yeah
เอาเป็นว่าไปฟังใน
หยุดหยุด
YouTube และทุกสตรีมมิ่งเอานะคะ
หยุด หยุดอย่าทำลาย โฟร์อีฟ รักษาเกียรติภูมิของ โฟร์อีฟ ไว้แค่นี้ อย่าทำลายตำนานบทใหม่ของ T-Pop T-Pop วงไอดอลของเมืองไทยพี่แนนจะให้ทุกคนไปฟัง Booty Bomb แบบเต็มๆแบบ <laughs> อุ้ยแชทหัวร้อนน้องๆกันมาใหญ่เลยอ่ะโอ้โหเอ็นดูนะคะเออมันจะเป็นธรรมเนียมของแฟนดอมเราเราจะต้องมีท่าให้แฟนคลับเนี่ยเขาไปแคปมีท่าอะไรแต่ละคนเตรียมมาเลยนะพี่แนนนับสามสองหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราโพสพร้อมกันให้ชาว โฟร์ ไอ ได้แคปกันสามสองหนึ่งโอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
โฟร์อี มากๆเลยนะคะเดี๋ยวฟัง Booty Bomb แบบเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบพร้อมกันทางวิทยุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ